วันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้ร่วมมือกับกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผลิตละครเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องแผ่นดินทอง และเรื่องตามรอยพระยุคลบาท เพื่อสร้างจิตสำนึกความรักชาติและก็ความจงรักภักดีให้กับประชาชน ติดตามได้จากรายงานครับ นี่เป็นตัวอย่างบางช่วงบางตอนของละครเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องแผ่นดินทอง และเรื่องตามรอยพระยุคลบาท ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้กรมประชาสัมพันธ์ได้ร่วมมือกับกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ่ายทอดชีวิตของข้าราชการทหารและตำรวจ
อันนี้คงจะต้องกราบเรียน
เป็นสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับในพระอัจฉริยภาพว่าท่านทรงคิดเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องคนไทยนะครับได้มาสร้างเป็นละครว่า มีความเป็นมาอย่างไรและต้องทุ่มเทโดยกองทัพอากาศต้องทำงานเหนื่อยยากอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับให้เห็นว่า พวกเราคือลูกๆของพระองค์ท่านพร้อมที่จะรักษาแผ่นดินเอาไว้ปกป้องอธิปไตยของชาติบ้านเมืองนะครับซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านว่า เราคนไทยทั้งแผ่นดินซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกันทำสิ่งดีๆเพื่อถ่ายทอดให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้รับรู้รับทราบกัน
ผมได้รับหน้าที่ให้ไปทำงานร่วมกับตชด
แผ่นดินทองเป็นละครที่บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อตำรวจตระเวนชายแดน
ในต่างจังหวัด
ผ่านชีวิตของตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติตามชายแดน โดยจะต้องแบ่งเวลาให้ได้ระหว่างการทำหน้าที่เพื่อชาติและหน้าที่ในครอบครัว ซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดในเรื่องนี้เป็นของจริงทั้งหมด รวมถึงสถานที่ที่ไปถ่ายทำถึงอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
หน้าที่ของตำรวจก็คือการปกป้อง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเป็นสมรภูมิจริง ส่วนเรื่องตามรอยพระยุคลบาทที่จะบอกเล่าถึงพระอัจฉริยภาพด้านการทำฝนหลวงผ่านชีวิตของนายทหารอากาศคนหนึ่งที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความแล้งแค้นของประชาชนเพื่อให้ประชาชนทั่วทั้งประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ผมเป็นนักบินขับไล่นะครับ ไม่ใช่นักบินฝนหลวง ทำให้พ่อภูมิใจ โครงการฝน
โดยการใช้เครื่องบินที่ใช้ในการทำฝนหลวงจริงมาถ่ายทำละครทั้งสองเรื่องจะเน้นถึงความสัมพันธ์ของพ่อและลูกรวมถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักโดยกรมประชาสัมพันธ์ตั้งใจให้ละครทั้งสองเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้
นับเป็นประโยชน์ ปวงชนชาวไทย
ท่านอธิบดี
คนไทย รักใคร่สามัคคีกันและเห็นความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ
ร่วมแถลงข่าว พี่น้อง ที่ทรงทุ่มเท ทั้งสติปัญญา นะครับสิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้จากภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องก็คือเรื่องของความรักชาติบ้านเมืองความเสียสละของพระองค์ท่านว่าท่านเสียสละให้คนไทยเราคงต้องรักกันเราคงต้องสามัคคีกันเพื่อให้พ่อของเราได้มีความสุขครับ
พี่น้องประชาชนทั้งประเทศสามารถรับชมละครเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองเรื่องนี้ได้ในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า ธันวาคมนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที หรือในเว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับ